โอเคโอเค
มาชูมือขึ้นมาน้องไดมอนด์หน่อยครับผม
ว่าไงว่าไง อ๋อ
Yeah
อ๋ออ๋อ
yeah yeah
อ๋อ ลายที่อยู่ในมือไม่ใช่สติ๊กเกอร์ธรรมดากูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูมาเป็น star กูแค่กัญชากูไม่ได้ติดยาแต่เพื่อนกูมีใบมาแต่ใส่เอาบิดมาตอนคือไม่นอนพวกกูนั่งกันยันเช้ากูอยู่ประเทศไทยแต่แฟชั่นอากาศหนาวตอนนี้ feel กำลังดีไม่ค่อยมีเรื่องให้ปวดร้าวตอนนี้ตัวยังไม่พังแล้วมันยังใช้ได้อีกยาวร้านที่อยู่ในมือไม่ใช่สติ๊กเกอร์ธรรมดากูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูมาเป็น star กูแค่กัญชากูไม่ได้ติดยาแต่เพื่อนกูมีใบมาแต่ใส่ก็บิดมา
โอ้
ตอนคือไม่นอนพวกกูนั่งกันยันเช้ากูอยู่ประเทศไทยแต่แฟชั่นอากาศหนาวตอนนี้ feel กำลังดีไม่ค่อยมีเรื่องให้ปวดร้าวตอนนี้ตัวยังไม่พังแล้วมันยังใช้ได้อีกยาวตอนนั้นกูนั่งดู Life is now ยังมีไม่เอาใจยังเป็นแบบนั้นบ้างจากกูก็ทำเรื่อยมาจากนั้นแม่งดังเดินไปที่โรงเรียนเขาบอกให้แล้วให้ฟังชีวิตไม่วน loop เอาชีวิตโคตรมันตอนนั้นเธอไม่แค่ตอนนี้โยมาเลยกูไม่เดินกลับกูอยู่กับเพื่อนร่วมทางแต่ถ้าเราโดนด่านแล้วก็โดนร่วมกัน กูไปทำงานแล้วก็นั่งรถกลับเอากูเติมพลังงานโดนแล้วแม่งหลับไอ้เชี่ยนี่
โอ้ อ่า
โอ จี กูโดนมาโคตรหนักกูเติมมากไปจนคิดว่ากูต้องพักถ้ากูทำช้าไปเดี๋ยวไม่มีเงินให้น้ำถ้ากูไม่มีอะไรเธอคงไม่รัก hater พ้องตายมึงก็ฟังให้ชัดกูก็ไม่รู้ว่าพวกมึงเป็นควยอะไรไอ้สัส
พร้อมกันชูมือชูมือ
ร้านที่อยู่ในมือไม่ใช่สติ๊กเกอร์ธรรมดากูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูมาเป็น
สก็ธรรมดา
star กูแค่กัญชากูไม่ได้ติดยาแต่เพื่อนกูมีใบมานะ
ใส่ก็บิดมา
ตอนคือไม่นอนพวกกูนั่งกันยันเช้ากูอยู่ประเทศไทยแต่แฟชั่นอากาศหนาวตอนนี้ feel กำลังดีไม่ค่อยมีเรื่องให้ปวดร้าวตอนนี้ตัวยังไม่พังแล้วมันยังใช้ได้อีกยาว กูเคยนอกใจแฟนเก่าบอกกับตัวเองว่ากูจะไม่นอกใจแฟนใหม่กูเคยเป็น hater มากูเป็นคนเห่าแล้วตอนนี้ตากูทำอะไรแม่งก็โดนเห่าไอตอนนี้กูมีการแสดงใหญ่และตอนนี้กูไม่เหมือนเดิมกูลืมไปแล้วกูคนเก่าฟักส่วนนักเรียนกูทำผมทรงใหม่ก็ไม่เข้าใจทำไมแม่อยากได้ผมทรงเก่ากูก็ชอบโอสคูลแม่งโรงเรียนเก่าแต่ว่าตอนเนี้ยกูเข้ามาโรงเรียนใหม่แต่ตอนเนี้ยโรงเรียนกูว่าลาออกแล้วกูจะทำยังไงกูไม่ต้องกลับไป
โอ้ ฮ่า ฮ่า
ชูมือ
เรียนใหม่ ร้านที่อยู่ในมือไม่ใช่สติ๊กเกอร์ธรรมดากูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูเป็น star
สก็ธรรมดา ตอนนี้กูมาเป็น
เออ
กูแค่กัญชากูไม่ได้ติดยาแต่เพื่อนกูมีใบมันใส่ก็บิดมา
ชูมือขึ้นมา
ตอนคือไม่นอนพวกกูนั่งกันยันเช้ากูอยู่ประเทศไทยแต่แฟชั่นอากาศหนาวตอนนี้ feel กำลังดีไม่ค่อยมีเรื่องให้ปวดร้าวตอนนี้ตัวยังไม่พังแล้วมันยังใช้ได้อีกยาว
ใช้ดี
ร้านที่อยู่ในมือไม่ใช่สิ่งก็ธรรมดากูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูเป็น star กูแค่กัญชากูไม่ได้ติดยาแต่เพื่อนกูมีใบมอเตอร์ไซค์ก็บิดมา
ใส่ก็บิดมา
โอ้
ตอนคือไม่นอนพวกกูนั่งกันยันเช้ากูอยู่ประเทศไทยแต่แฟชั่นอากาศหนาวตอนนี้ feel กำลังดีไม่ค่อยมี
เออ
เรื่องให้ปวดร้าว
เรื่องให้ปวดร้าวตอนนี้ตัวกูยังไม่พังแล้วมันยังเย้เย้
ใช้
เออ
ขอบคุณครับทุกคน
โอ้
ไดมอ
อ้า
นด์
ว
เอาเว้ย
ใคร
Let's go let's go
โคตรเอาโคตรเอา
ขอเสียงให้น้องไดมอนด์ดังๆหนึ่งทีครับผ
ไดมอนด์ครับทุกค
ม
น
ใครแม่งยิงสัญญาณ wireless น้องกูปะวะ
ไม่ใช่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 
เอ้ยโทษ
ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค
เย้